oh ah. ah. it เสียงกรีดเยอะกว่าปกติได้ขอสีอ่ลบด้วยนะคะได้ข่าวว่าบางคนอะมารอต้น i ได้กี่ปีอะส่โอเคอะซุปเปอเพลงต่อไปมันเป็นยังไงบ้างคะล่ะเพลงต่อไปอ่ะจะโชว์เน็าวเนอะจกรเบิเนาะอยากถามทุกคนว่าเคยแบบแอบชอบเพื่อนกันไหมจะมีเนี่ยจะมีเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ไม่แกได้ยินง วนพร้อมไม่ฟังเพตุอไรแล้วก็ไปพักกันเลยค่ะใครร้องได้ก็ช่วยกันรองด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื <phải stage so uno> yeah. ่นนะคะต้องขอขอบคุณงานคอซ y Face มากๆเลยนะคะที่วันนี้แบบชวนพวกเราทั้งหาคนมาร่วมสนุปว่คือดีใจมากๆเหมือนแบบได้อยู่บ้านตัวเองก็โชว์ที่บ้านเลยเองเลยอยากว่าทุกคนจะสนุกกับพวกเรานะคะเน่าจหนุ่กอล์ฟสนุกอกัจริงๆนี่แบบดีใจมากเพราะว่าคนเยอะกว่าที่คิดมาเยอะมากขอบุณมาก ให้ทุกคนมาดูพวกเรานะคะถือหรือว่าจะมาดูโชอ์อื่นด้วยก็ขอบคุณที่มาร่วมงานโซซานของพวกเรานะคะและชุดลุคชุดลุคไม่เวิรกเยอะมากสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักวิวันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสามารถติดตามเราที่ไหนบ้างคะล่ะสามารถติดตามพวกเรานะคะได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะเวสเปเชียแล้วก็จีนิสเอฟเฟชั่นค่ะเพราะว่า ช่วงนแบบแบบถ่ายดีนเจ้าค่กำลังจะปล่อยเซนกที่สของเดซี่ แล้เพราะว่าเหลือเป็นเพลงสุดท้ายของเราในวันนี้เราเหลือส10เพลงเหลือสองเพลงเราขอลองบางอย่างหนึงโอเค If I say Barbie you say Oh Oh Barbie oh oh Barbie. Oh, oh oh Barbie oh Oh Barbie Oh Oh Game oh, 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 Boy เหลือเรากอ Game Boy สนหน่อย Game ล o y ไป